ผู้หญิงหัวใจอีสานคนล่าสุดของเรานะครับในวันนี้พบกับเธอครับแพมมี่สุทธิดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ท็อปสวัสดี
ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติ
ให้เกียรติหนูเหมือนกันค่ะพี่ท็อป
นะแล้วก็ถือได้ว่าวันนี้เรามาคุยกันอีกสาขาอาชีพหนึ่งในฐานะนักแสดงและก็จริงๆก็ติ่งๆนักร้องอยู่หน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับแพมมี่เองนะคะหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับบทบาทของใบข้าวจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะแต่นี้ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าเป็นนางเอก700 ล้าน800 ล้าน รู้สึกยังไงบ้าง
ว่าตอนนี้ดีใจมากค่ะรู้สึกภูมิใจเพราะว่าเราเป็นคนอีสานคือเราแบบ
อืม
มุ่งมั่น อดทนพยายามมานานหลายปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอมีวันนี้ได้ก็คือแบบดีใจมากๆใช่ค่ะ
อืม
โดยที่ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะเป็นนางเอก700ล้านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แน่นอนที่สุดตอนที่ทำจากการไทยบ้านมันอาจจะมีความเป็นอินดี้หน่อยๆด้วยความเป็น
ค่ะ
production หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อว่าเราไม่ได้เป็นหนังฟอร์มยักษ์ไม่ได้มีทุนเยอะมากมายตั้งแต่เริ่มเล่นมาตั้งแต่แรกๆไปจนถึงสัปเหร่อเนี่ยเรามีความคาดหวังว่า
ค่ะ
กลุ่มไทยบ้านมันจะโตขึ้นแบบนี้เป็น mass media แบบนี้
หนูไม่ได้คิดว่าหนัง จะเดินทางมาถึง700-800ล้านหรือ ไปฉายถึงต่างประเทศ
อืม
หนูไปฮ่องกงคนฮ่องกงเรียกชื่อหนู
อ๋อ
แฮ่ใบเข้าใบเข้า
ไปเขา
คือใช่แล้วแบบเขาพูดภาษาที่แบบก็อาจจะไม่ใช่ภาษาไทยที่เราฟังรู้เรื่อง
ครับ
แต่เขาสื่อให้เห็นว่าเฮ้ยเขารู้จักเราจริงๆแล้วแบบ
อืม
วันนั้นหนูดีใจมากแล้วหนูก็แบบกระโดดขึ้นมาเลยแบบเพื่อนๆที่ไปด้วยกันอุ้ย การดูเขารู้จักฉันด้วยเธอเขาแบบเขามาขอถ่ายรูปฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความแบบดีใจบวกภูมิใจไปในตัวแบบเฮ้ยแบบน้ำตาจะไหลอย่างเงี้ยค่ะพี่ท็อปก็คือดีใจมากๆค่ะ
อืม อืม นะถ้าเกิดว่าจะมองย้อนกลับไปสายเลือดอีสานเต็มตัวสำหรับสาวคนนี้คืออุดรธานี
ใช่ค่ะเป็นคนอุดรค่ะเมืองคำชะโนดค่ะ
นี่อยู่คำชะโนดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เติบโตกับครอบครัวในตอนเด็กๆชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ครอบครัวหนูพ่อแม่แยกทางกันค่ะ
อืม
แม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กแต่ว่าพ่อก็แบบก็มีส่งเงินมาให้บ้างเพราะว่าพ่อไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหนูทำงานมาตั้งแต่ หนูออกจากแม่มา16ปีหนูเริ่มทำงานแล้วค่ะหนูเริ่มทำงานก็คือแบบเข้าไปทำงานในห้างไปเป็นพนักงานพาร์ทไทม์
อืม อ่า
แต่เริ่มทำงานจริงๆช่วยแม่จริงๆคืออายุ13ปีเพราะว่าตอนนั้นแม่เปิดร้านเสริมสวย
อ่า
เราเนี่ยจะเป็นคนที่แบบออกมาร้านก่อนแม่เพราะว่าเราคิดว่าการที่เรามาร้านเนี่ย หนึ่งเลยเดี๋ยวเราก็มีลูกค้าเข้ามารีดผมเด็กนักเรียนเข้ามา
อืม
สมัยก่อนค่ารีดผมจะอยู่ที่30 บาท20-30 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ท็อปแล้วเงินนั้นอ่ะจะเป็นของหนู
อืม ก็คือ อ่า
บวกกับเงินที่แม่ให้ไปโรงเรียน มันก็เหมือนว่ามันบวกเงินมา
อ่า
แล้วตอนนั้นหนูทำงานมาแล้วหนูก็คิดว่าอุ๊ยมันได้เงินมาเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันต่อยอดได้
อืม
หนูไปซื้อขนมมาขาย
ต่อยอดจากเงินที่ได้จากการทำผม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือเรียกว่าขายแรงมาต่อกำไร
ใช่ขายแรงมาต่อกำไรค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสรุปแล้วสระตะแล้วใน1 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ในบทบาทของเด็กหญิงใบข้าวนะคะ
เด็กหญิงใบเข่าค่ะ
เด็กหญิงใบเข่าเนี่ยนะคะในสมัยก่อนนู้นก็คือหรือว่าน้องแพมมี่ในสมัยก่อนเนี่ยเคยทำเงินสูงสุดให้กับตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ โห ก็ได้ หลักหมื่นนะคะ
เป็นหลักหมื่น
ใช่ค่ะ
นะจากไอ้นี่บวกไอ้นั่น
หลักหมื่น เพราะว่าหนูอยากได้โทรศัพท์ช่วงนั้นบีบีกำลังมาแรงเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหสมัยบีบีเลยเหรอ
ใช่แล้วแม่บอกว่าไปซื้อมือไปซื้อแบบว่าของก๊อปของจีนแดงมาใช้มันดูไม่สมศักดิ์ศรีในตัวเราแล้วหนูรู้สึกว่ามันขอพินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่ท็อป
อ่า
หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูหาเงินเองแม่จ่ายเงินนะเดี๋ยวหนูจะทำงานแรกช่วงนั้นค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กมันไม่มีใครแบบมารับหนูอยู่แล้ว13
อืม อ่า อืม
14ปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นการว่าเฮ้ยทำงานหาเงินเองมันดีนะอยากได้อะไรก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องไปรอขอเงินแม่ร้องไห้ขอเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นจุดกำเนิดให้เรารู้สึกว่าการทำงานมันแบบ มันดูมันมีคุณค่า
กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะ จุดตรงนี้เองแน่นอนที่สุดเด็กๆเพื่อนๆหลายๆคนช่วงอายุ13 14 15
ค่ะ
ก็โตเป็นสาวแล้วก็อาจจะมีการแต่งตัวแฟชั่นอะไรต่างๆเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างคือเพื่อนๆอาจจะแบบไม่ได้มาทำงานแบบเราแต่เราต้องทำงาน
ค่ะ เพื่อนๆก็แบบหนูเป็นคนที่ทำแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นด้วยณเวลานั้นเพื่อนๆก็เลย
อ่าเห็นผลลัพธ์ของมัน
ใช่เพื่อนๆก็เลยมาทำด้วย
อ๋อ อ่า
เหมือนเราซื้อของมาขายเพื่อนๆก็แบบ เอามาขายด้วยเพราะว่าบางคนเด็กๆบางคนแบบเวลาที่เราจะซื้อของใช่ไหมคะ
อืม
มันต้องซื้อเป็นกล่องใหญ่เลย
อ๋อ
พอเราซื้อเป็นกล่องใหญ่มาเราเอามาแบ่งขายได้ค่ะพี่ท็อปใช่มันก็จะประหยัดเงินคือบางคนก็อยากกินแค่ลูกเดียว
อืม อ่า
5 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็มาแบ่งกันได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดว่าเราทำคนอื่นเห็น
อืม อืม
มาทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าเป็นจุดกำเนิดของแก๊งเพื่อนที่
แก๊งเพื่อนค่ะ
เรียกว่าทำงานกันด้วยกันในตอนเด็กๆแล้วก็ได้มีเงินค่าขนมตรงนี้เป็นความภูมิใจด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นความภูมิใจ
นะคะ ปัญหาในการเรียนมีปัญหาไหมครับ
หนูเป็นคนบอกแม่ตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าอย่ามาหวังเกรดของหนูนะแต่หนูสัญญาว่าหนูจะเรียนให้จบปริญญาตรีให้ได้
อืม อันนี้คือคำสัญญา
ใช่แล้วหนูก็ทำได้หนูบอกว่าแล้วหนูจะส่งน้องเรียนให้จบให้ได้ด้วย
อืม
หนูก็ส่งน้องเรียนจบปริญญา
ครับ
จนตอนนี้น้องก็เปิดร้านแอร์ค่ะ
โอ้
ใช่เราก็คอย support แต่ว่าเราไม่ได้ให้หมดนะคะ
อืม
เราสอนด้วยเราต้องทำงานนะอย่าอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าหนูใครที่เข้ามาอยู่กับหนูหนูจะสอนตลอดว่า
อ่า อืม ครับ
เราไม่ควรอาย
อืม
ใช่ค่ะเหมือนอ่ะเราย้อนหลังมาเลยก็พอการเข้ามารู้จักกับหนู
อืม ครับ
ช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงโควิดเราก็แบบ
อืม
หนูเอาลอตเตอรี่มาขายแล้วก็ขายน้ำพริกกากหมูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การจะอายมากเลยการบอกทำไมต้องทำด้วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
ก็เดี๋ยวโทรไปขอตังค์แม่ถ้าอายก็ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือ notice จากเราเลยนะเพราะว่าเป็นเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าเธอจะต้องแบบว่าทำอะไร
ใช่ค่ะ ต้องทำค่ะ
คือไม่งั้นเนี่ยช่วงโควิดทุกคนก็เดทกันอยู่ที่บ้านหมดอะ
ใช่ค่ะ
งานก็ไม่มีแล้วจะมารอรายได้จากไหน
หนูทำน้ำพริกกากหมู
อืม
จนหนูร้องไห้อะพี่ท็อป
ทำไมอะ
ขายดีแล้วมันเหนื่อยมากแล้วหนูแบบมันหั่นหมูอะค่ะแล้วตอนนั้นหนูเพิ่งเริ่มทำแล้วหนูไม่รู้ว่าการที่เราไปสั่งหมูอยู่เขียงเนี่ย
เออ อ่า
เขาสามารถที่จะหั่นให้เราได้นะแต่หนูเลือกที่จะซื้อหมูมาแล้วหนูมาหั่นเอง
อืม เพื่อ
หนูไม่รู้
อ๋อ
แล้วหนูเหนื่อยมากอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดบทนี้หรือว่าสภาวะแบบนี้เราไม่เคยผ่านมาก่อน
ใช่ค่ะ
แบบการเองก็ไม่เคย
แล้วที่บ้านจะมีคนพิการแล้วก็คนที่แบบจิตไม่ค่อยแบบสมประกอบเท่าไหร่อ่ะ
อืม
หนูเกณฑ์มาเลย
อืม
ถ้าอยากได้เงินก็มาทำช่วยกันมาหั่นหอมมาหั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามาช่วยกัน เป็นโรงงานย่อมๆอยู่ที่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะช่วงอันนี้คือเราย้อนมานะอันนี้เรามา
อืม
part ปัจจุบันใช่ค่ะ
ครับผมนะครับถ้าหากว่าในช่วงเด็กๆจนมาถึงอุดรแต่ก็ไม่ได้เรียนจบมาจากอุดรก็คือต้องข้ามจังหวัดเพื่อไปเรียนมหาวิทยาลัย
ไม่ค่ะหนูไม่ได้คือมันมีหลายๆเพจมากเลยว่าหนูเรียนจบอุบล
อืม เออ
หนูเรียนจบอุดรค่ะ
ก็คืออยู่อุดรมาโดยตลอดเลยเดี๋ยวมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพตอนไหนครับที่แบบว่าต้องจากบ้านมาจริงจัง
ใช่ใช่ ตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังจะหมดโควิด
อืม
ก่อนเพลงคาถาขุนแผนต้องการจะดัง
ครับ
ได้ละครมาหนึ่งเรื่องก็คือนางฟ้าลำแคน
อ่า
แล้วเราเนี่ยแบบก็ทำเพลงกันไปค่ะทำเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
ตอนนั้นทำเพลงให้น้องการก็คือฮักบ่มีสถานะค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็20ล้านวิวดีใจแล้วนะคะตอนนั้น
ครับ ดีใจ
แต่ ด้วยความที่เราแบบเพิ่งมาเปิด
อ่า
ไม่รู้ว่าการทำ Google AdSense ทำยังไงการที่แบบว่า รายได้ใน YouTube ทำยังไง
อืม
หนูก็นั่งทำเลยศึกษาทุกอย่างดูใน Google พอเปิดรายได้ได้แล้ว20ล้านนั้นเราไม่ได้เงินเลยนะคะ
ก็คือเราไม่ได้ไปแสดงตัวตนเอาไว้ก่อนแล้วใช่ไหมอืม
ทิ้งไปเลย ใช่ใช่ค่ะมันเหมือนว่ามันเพิ่งเปิด
อ่า
แล้วก็เข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยใน ละครเรื่องนางฟ้าลำแคน
อืม
มาอยู่กับผู้จัดการ
อืม
ก่อนค่ะกันดับแรกก็คืออยู่คอนโดเล็กๆอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม นั่นคือการเข้ากทมครั้งแรกอย่างจริงจัง
ใช่ค่ะ อย่างจริงจัง
รู้สึกมันเหมือนการจากบ้านหรือชีวิตและวิถีมันเปลี่ยนไปจากเดิมไหมครับ
วิธีเปลี่ยนค่ะเพราะหนูเป็นคนที่หนูติดบ้านหนูติดแม่ด้วยเวลาที่หนูไปหนูก็จะรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราได้มาอยู่จริงๆแล้วเหมือนทุกคนตั้งความหวังไว้ที่เราด้วยว่าเราจะต้องมีกลับไปเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบหลังๆมาก็คือพอโควิดมาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ค่อยอยากให้แม่ทำงานแล้วรู้สึกว่าแบบมันอันตรายขึ้นทุกวันเงี้ยค่ะ
ยังไงบ้าง อ่า อืม อืม อืม
งานคนก็ไม่ค่อยมีแล้วคือหลักๆมาหนูก็จะเป็นคนโอนตังค์ให้แม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ก่อนที่หนูจะมาอยู่กรุงเทพอ่ะหนูเล่น MV ก่อนค่ะเป็นเพลง
อืม
Status ถึกถิ่น
อ่า
ของพี่บอยปฐมชัยเป็นเพลงแรกของหนูเลยที่หนูขับรถไปโดยใช้เงินหนูเติมน้ำมันเองเงินไม่ได้เลยค่ะณตอนนั้นเรารู้แค่ว่าเราอยากทำเราอยากเติบโต
อืม อืม
เราอยากเก่งขึ้นเราอยากพัฒนาตัวเองใช่ค่ะ
อืม ทำไมถึงอยากเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงและในฐานะเบื้องหน้าในหลากหลายเขาเรียกว่า status นะสถานะ
ค่ะ
นักร้องนักแสดงทำเพลงเอ่ยนู่นนี่นั่นเองอะไรเงี้ย
มันเป็นความท้าทายของเราด้วยค่ะพี่ท็อป
ทำไมอ่ะ
หนูรู้สึกว่าเป็นนักแสดงแม่งมันได้เงินเยอะค่ะ <laughs> ใช่ณเวลานั้นหนูรู้สึกว่าตอนนั้นหนูยังอยากหาวิธีว่าทำยังไงให้เรามีเงินไปจุนเจือครอบครัวทำยังไงให้เราแบบ
อ๋อ อืม
ทำยังไงให้เราแบบอยากได้อะไรเราก็ซื้อได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องไปนั่งแบมือขอเงินแม่ให้แม่แบบรู้สึกลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่การเป็นเด็กต่างจังหวัดกับการเข้ามาอยู่ บนเส้นทางนี้เนี่ย
ค่ะ
พี่ว่ามันดูห่างไกล ไหม แบบเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่แบบไม่ใครรู้จักเราเราก็ไม่รู้จักเขาแล้ววันนี้ต้องมาอยู่ในเส้นทางสถานะของวงการน่ะในวงการคนที่อยู่ในทีวีคนที่อยู่บนเวทีการเป็นสตาร์อะไรอย่างเงี้ยมันดูห่างไกลเราขนาดไหนในวันแรกที่เรารู้สึกว่าเอาล่ะฉันจะต้องหาเงินในวงการบันเทิงนี่แหละมันได้เยอะดีแต่ มันก็ไม่ได้เรื่องง่ายนะ
มันไม่ได้คิดเลยค่ะว่าวันหนึ่งเราจะได้มานั่งอยู่ในจอแก้วอะค่ะ
เออ
หนูเล่นละครเรื่องแรกเรายังรู้สึกดีใจอยู่เลยแล้วแบบ
ฉันออกทีวี
ใช่เราออกทีวีนะแล้วแบบตอนสัปเหร่อดังครั้งแรกโอ้โหพี่ท็อปตอนหนูไปอุดรกลับบ้านตัวเองอะ
เออ
หนูร้องไห้เลยค่ะเพราะว่า
ยังไง
คนมารอเยอะมากก็คือแบบพื้นที่แบบไม่มีที่ยืนเลยอะค่ะแบบ
อืม ครับ
โอ้โหแล้วแบบมันเป็นความปลื้มปิ่มใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าหนูจะชอบหนูทำคลิปตลอดเลยตอนนั้นแบบหนูมาเซอร์ไพรส์โรงหนังเมเจอร์ที่อุดรนะอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แล้วคือทุกคนมาหาเพื่อนๆแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบมาดีใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูแบบร้องไห้ออกมาเลยโฮเลยแบบ
อืม
เฮ้ยทำคือมันดีใจมันตื้นตันว่าทุกคนแบบมารอเราแล้วหนูก็แบบโพสต์ลง
อืม อืม
ทุกคนก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่า เราได้เห็นรอยยิ้มของแม่
ใช่เราได้ยินรอยยิ้มของแม่ของคนในครอบครัวพี่ป้าน้าอา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ทุกคนก็จะให้ความหวังว่าหนูจะต้อง
เหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
ทำนองนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่พูดอะไรกับเราบ้างครับวันนั้น
แม่ก็บอกว่าภูมิใจในตัวเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแม่หนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ชมหนูต่อหน้า
อืม
แกจะรู้สึกว่าไม่อยากอวยลูกไม่อยากให้หึม
อ่า
คิดไปว่าเราเก่งเดี๋ยวมันจะแบบดูยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
แต่ เราแอบได้ยินมาว่าแม่ไปชมเรากับคนอื่น
ใช่ค่ะแม่จะชมเรากับคนอื่น
อืม
จะภูมิใจจะแชร์
ไว้แพมมันเก่งนะเว้ยไอ้แพมมันไปได้มันไปได้อีกเฮ้ยมันเป็นดาราแล้วว่ะอะไรอย่างนี้
หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปได้อีกไหมแต่หนูรู้สึกว่าใครที่ยื่นโอกาสมาให้เราในณ วินาทีนั้นน่ะ
อืม
หนูพยายามที่จะทำมันให้ดีที่สุดไม่ว่าจะงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม
หรือการที่ได้เป็นผู้จัดการนักร้องอะไรอย่างเงี้ยคือใครหลายๆคนก็จะมองหนูว่าเอ้ยเป็นดาราแล้วทำไมยังมาทำตรงนี้อีกอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะพี่ท็อป
อืมทำไมถึงอยากทำ
มันก็มีความสุขในแบบอีกอย่างหนึ่ง
มันยุ่งนะ เพราะมันจุกจิกทุกอย่างมันคือเหมือนกับการดูแลหนึ่งคนหนึ่งคิว
ยุ่ง ค่ะ
การที่สมมติเอาเป็นอย่างพี่ท็อปเนี่ยดูแลคิวตัวเอง
ค่ะ
อย่างนี้ต้องมีเลขานะเพราะรู้สึกว่าบางทีเราก็คิวหลุดลืมๆงงๆอะไรเงี้ยแต่การที่แบบเอาเราก็อยู่คนเบื้องหน้าด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองแถมต้องไปดูแลคิวการอีก
ค่ะ
ให้เขาอีกมันเหมือนกับการทำเงินสองเท่าอ่ะ
มันเหมือนความท้าทายของหนูถ้าหนูทำได้หนูก็คือแบบ เราก็แบบไม่ต้องพึ่งใครแล้วนะคือเราก็แค่มีคนเข้ามาเรารู้ด้วยตัวเราเองแหละไม่มีใครมาหลอกมาโกหกเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
มันก็ เหมือนเป็นความท้าทายของตัวเองอีกหนึ่งอย่าง
อืมศึกษางานหรือว่าไปถามวิธีการจากไหนครับ
แอบถามพี่ท็อปด้วยเห็นไหมเวลาที่หนูเจอพี่ท็อปช่วงแรกพี่ท็อปเนี่ยทำยังไงเวลาทำยังไงอะไรเงี้ย
เออ อ่า
มันก็มีแบบเวลาที่เราไปสัมภาษณ์คนอะพี่ท็อปมันจะต้องใช้เงินเยอะไหมแล้วเราต้องอ่ะเพื่อนเพื่อนก็จะบอกหลายๆคนพี่ๆนักแสดงเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันเหมือนการแลก
อ่า อ่า อืม
contact กันบางทีการที่เราไปสัมภาษณ์เราไม่ได้เงินด้วยซ้ำนะคะแต่เราแม่งภูมิใจชิบหายเลยที่เราได้ไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ อืม
เหมือนมันก็เหมือนการแลก contact กันพอเราไปถึง มีอะไรให้พี่ช่วยบอกเลยนะนี่มันก็อบอุ่นทางใจนะคะพี่ท็อปเราก็ดีใจที่แบบ
อ่า อืม มันเป็นเหมือนกับการได้มานั่งเจอกันแล้วคุยกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ในวาระที่เป็นอาจจะเป็นทางการบ้างไม่เป็นทางการบ้าง
เหมือนได้เจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ท็อป
เออนะคะวันนี้มองย้อนกลับไปนะคะ
ค่ะ
ชีวิตของแพมมี่วันนี้มันมาไกลเกินฝันของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งคนอีสานคนหนึ่ง
ค่ะ
ในตัวแทนของคนอีสานและสาวอีสานยังไงบ้างครับ
ดีใจที่ตัวเองอดทนแล้วก็พัฒนาตัวเองจนถึงทุกวันนี้ถ้าวันนั้นหนูรู้สึกท้ออาจจะไม่มีใบเขาสับเปลือในทุกมือนี้ก็ได้
อืม อืม
วันนั้น วันที่หนูเล่นละครเรื่องแรกกับพี่ต่ายอรไทยอ่ะ
อืม
หนูไม่กล้าคุยกับพี่ต่ายกับพี่ไผ่เลยนะคะ
ทำไมครับ
หนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเพิ่งมาเองอ่ะมันห่างไกลเรามากเลยที่เราแบบเราจะต้องมาเล่นกับคนขนาดนี้ใช่ค่ะ
ดังๆเนาะ เออ
แล้วหนูตอนเด็กๆหนูยังไปวิ่งขอถ่ายรูปพี่ต่ายอยู่เลยอยู่สถานีวิทยุแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้ววันนั้นพี่ต่ายบอกว่าแพมมี่เล่นเลยสนุกสนานแล้วแบบมันเป็นการฮิวใจเราว่าโอเคงั้นเดี๋ยวแบบเราจะเต็มที่นะเราจะสู้เราจะแบบพยายามให้มันดีที่สุดเราจะสามารถที่แบบจะขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เปรียบเสมือนพี่ต่ายก็เป็นเหมือนไอดอลของผู้หญิงอีสาน
ค่ะ
ที่มาสู้ชีวิตเหมือนกันเหมือนกับเราแต่ว่าเขาเป็นเหมือนเสมือนรุ่นพี่และเป็นแบบเรียน
ใช่ ค่ะ
ได้อะไรจากการทำงานของกับต่ายอรทัยบ้างครับ
พี่ต่ายแกจะเป็นคนไม่ได้ยึดถือว่าตัวเองแม่งเป็นนักร้องดังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ท็อป
ไม่มีความรู้สึกนั้นจริงๆ
จริงแกเหมือนพี่สาวหนูเลยตอนที่ทำงานด้วยกันแกจะแบบแพมมี่ว่าต้องอายออยเลยนั่นนู่นนี่แกจะคอยบอกเราว่าด้วยความที่เราน้องใหม่เราจะรู้สึกว่าถ้าเราพูดไปอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหม
อืม อืม
แล้วแบบเราพูดกับแม่แม่พี่ต่ายอะ กับพี่ไผ่อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าหนูเล่นกับพี่ไผ่เกินจริงเกินไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาจะมาด่าหนูไหมหนูกลายเป็นคนกลัว
อ่า
แกบอกว่าเล่นไปเลยยิ่งด่ายิ่งดังทำไปเลย
อืม
ถ้าเขาด่าเรานั่นแสดงว่าเราอะตีบทแตกแล้ว
อ่า
แล้วหนูก็เลยแบบ แล้ววันนั้นที่ละครออกอะคนหมั่นไส้หนูหนูก็รู้สึกคำท้าในตัวเองว่าเฮ้ยคนแบบแสดงว่าเขาชอบเรา
อืม
ที่เราเล่นอย่างนี้ได้แสดงว่าเขาเชื่อแล้วว่าเราเป็นตัวละครแพมมี่อยู่ในดังธรณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยที่เห็นศักยภาพในตัวหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะวางแนวทางในอนาคตของตัวเองยังไงบ้างสำหรับสาวอีสานคนนี้ที่มันสู้กันมาแล้วมันประสบความสำเร็จแล้วพี่ว่าแพมมี่ยังไปได้อีกไกลในฐานะที่เราได้สัมผัสหรือว่าได้คุยกันนะ ยังมีอะไรในตัวและมีพลังอะไรได้อีกมากมายพี่เชื่อแบบนี้
หนูไม่ได้คิดว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
อืม
แต่หนูคิดว่าวันนี้หนูได้โอกาสมาแล้วหนูจะทำให้มันดีที่สุด
อืม
เท่าที่ทุกคนอ่ะแบบให้พลังหนูมาเพราะว่าหนูรู้สึกว่าวิอนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนเลยแต่วันนี้มันเป็นสิ่งที่แน่นอนมากๆเลยนะพี่ท็อปเรารู้สึกว่าเราแค่พยายามในทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดให้ผู้ใหญ่เห็นว่าหนูก็มีศักยภาพเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม ในวันที่เราบางวันมันมีความท้อ
ค่ะ
อะไรที่เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดนอกเหนือจากครอบครัว
ตัวเราเองค่ะ
อืม
หนูมองว่า ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองแล้วถ้าวันนี้เรารู้สึกท้อเราแค่หันกลับไปมองตัวเองในแบบ ย้อนหลังอุ้ย มึงเก่งมากเลยนะที่มึงแบบ มึง13มึงทำงานมายืนหลังขดหลังแข็งปวดขาแบบจนทุกวันนี้เรามีมาได้อ่ะอุ้ยมึงก็เก่งพอในตัวเองแล้วเราไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยเราแค่แข่งกับตัวเองในเวอร์ชั่นเก่าที่มันแย่แล้วทุกวันนี้เราเติบโตมาได้ที่แบบอุ้ย มันไม่คิดว่าเด็กคนนึงเด็กบ้านๆอีสานคนนึงมันจะทำได้ก็พอแล้วค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ร่ำรวยแต่หนูรู้สึกว่าหนูมีต้นทุนชีวิตในปากในเสียงของตัวเองก็พอแล้วค่ะ
อืม
ใช่ เนี่ยเห็นไหม ร้องไห้อีกแล้วพอพูดถึงตัวเอง
จะบอกเลยว่าคือพี่ท็อปอะตั้งใจเลยนะพอ list รายชื่อมาว่าต้องการคุยกับผู้หญิงหัวใจอีสาน top three ของพี่ท็อปมีแพมมี่อยู่ใน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
list ของพี่พี่รู้สึกว่าแพมมี่เป็นคนที่มีพลังและมี energy ในการที่จะทำงานใฝ่รู้ตลอดเวลาคือโอเคทำได้แล้วสำเร็จแต่แพมมี่ไม่เคยหยุด
ไม่หยุด
เราเชื่อว่าแพมมี่จะทำได้ดีและก้าวต่อไปอีกเรื่อยๆในบทอื่นๆหรือว่าในวิถีอื่นๆอาจจะแบบวันหนึ่งอาจจะเห็นแพมมี่ในบทของการเป็นพิธีกรการเป็น
ค่ะ
อะไรต่างๆในวงการบันเทิงพี่ว่าทำได้อีกเยอะมาก
เอาจริงๆพี่ท็อปก็เป็นไอดอลนะพี่ท็อปเริ่มต้นมาหนูดูนะแล้วแบบกว่าจะมาถึงทุกวันนี้พี่ท็อปก็ต้องแบบอดทนพยายามพัฒนาตัวเองอาศัยจังหวะชีวิตด้วยใช่ไหมนี่
เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด
ใช่ค่ะ
นะ วันนี้เราเป็นกำลังใจและคาดว่าแบบบรรทัดฐานของผู้หญิงคนนี้นะครับในฐานะผู้หญิงหัวใจอีสานอยากจะฝากบอกอะไรสำหรับคนอีสานบ้างครับที่จะต้องมาสู้งานมันอาจจะมีคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับแพมมี่แต่เราเชื่อว่าเรายังมีอีกหลายคนที่ยังตะเกียกตะกายยังคงต้องดิ้นรนอยู่บน วิถีชีวิตของเมืองกรุงและก็ต้องจากบ้านจากครอบครัวมาไกล
สำหรับใครนะคะที่กำลังรู้สึกท้อแท้อยู่กับชีวิตนะคะ ไม่ต้องท้อค่ะทุกคนค่ะเราอดทนพัฒนาตัวเองรอจังหวะชีวิตแล้วเราก็ก้าวต่อไปในสิ่งที่เราแบบมุ่งหมายแล้วหนูเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้เพราะว่าหนูทำได้ยังไงทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้หญิงหัวใจอีสานคนนี้ครับแพมมี่สุทธิดาขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ท็อป